สวัสดีครับ บางครั้งเราคนเดียวรับใช้พระเจ้าไม่มีใครชม ไม่มีใครเยินยอ แล้วเราก็คิดในใจว่า จะมีคนห่วงใยเราไหม แต่พระเยซูบอกไว้แล้วว่า พระองค์ห่วงใยเราแล้วก็ติดตามเรา แม้แต่แกะหนึ่งตัวของพระองค์หายไป พระองค์ก็จะติดตามหาเรา ขอบคุณพระเยซูครับ เราจะมาร้องเพลงนี้กัน แกะ 99 ตัวครับ แกะ 99 ตัวนอนสบาย ในคอกพ้นอันตราย แต่ตัวหนึ่งหลงหายไปจากฝูง อยู่ไกลไม่รู้แห่งใด หลงทางอยู่ห่าง พระเยซูเจ้า ลงจากผู้เลี้ยงผู้ทรงเมตตา ลงจากผู้เลี้ยงผู้ทรงเมตตา นับดูว่า 99 ตัวมี แต่ไม่ทรงพอพระทัย ผู้ยังไม่หลงก็คงไม่รู้ พระองค์ทรงรักเพียงไร พระองค์ติดตามมืดค่ำไม่ว่า ถ้าไม่ทรงช่วยแกะคงจะตาย ถ้าไม่ทรงช่วยแกะคงจะตาย ตามรอยพระบาทนั้นมีอะไร ซึ่งเห็นที่เนินภูเขา เป็นรอยโลหิตของพระผู้ไถ่ ซึ่งไหลไถ่บาปของเรา ทำไมพระหัตถ์จึงบวมและช้ำ เพราะถูกหนามตำเมื่อตาแก่ไป เพราะถูกหนามตำเมื่อตาแก่ไป ทั่วบรรพชัน มีเสียงฟ้าลั่น ส่งร้องบอกบนภูเขา ว่าดีพระทัย พบแกะตัวนั้น กลับมาสู่คอกดังเก่า ฝ่ายทูตสวรรค์ร้องเพลงยินดี เพราะแกะที่หายไปกลับมาแล้ว เพราะแกะที่หายไปกลับมาแล้ว เอเมน ขอบคุณพระเยซูครับ ที่ไม่ทรงลืมคนตัวเล็กๆ ที่เคยทำงานให้กับพระองค์ แล้วก็หลงทางไปอยู่กับความบาป แล้วพระองค์ก็เรียกกลับมา เพื่อให้เรามีความชื่นชมยินดี ในองค์พระเจ้าของเราคือพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์ครับ